ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคน บ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า ยามเช้าๆพี่น้อง พาน้องนิดบุกป่าพี่น้องเอ้ย หาเห็ดไค น้องนิดเห็นไปแล้วพู้น มันกำลังสิเก็บพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
พู้น
สวัสดีป้าลุง
หาเห็ดไคยามเช้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยากมืดๆนะจักหน่อยเนาะ เข้าป่า ป๊าด ดอกตูมงามอีหลีพี่น้อง เลาะไปนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ส่ำใดเนาะ เลาะหาเห็ดไค เห็ดเพาะเนาะ เห็ดสามปี เห็ดรวมหั่นแหละพี่น้อง เห็นเห็ดกินได้เอาเบิดพี่น้องเอ้ย เลาะไปนำกันนะจ้า ป๊าดพี่น้อง มาสวยก็ยังหมานอยู่เลยพี่น้อง ป๊าด ดอกเห็ดไคจูม
งามขนาด
จูมเห็ดไค ป๊าดพี่น้อง ไข่ตูมปูหลูมันบัง ถ้าถามมันบ่บังก็จะเอาไปแล้ว
แม่น
แต่ตีนมันออก
นี่จ้า
ป๊าด
ดอกงามๆเลย
น้องนิดบ่เห็น ใสๆ
มันบังเลย
เลาะไปนำกันอีกพี่น้อง แถวนี้แหละเห็ดไคออกนะ เห็ดไคมักออกนะ แถวโพนแถวเดิ่นแถวนี้แหละ มันหมานพี่น้อง มันหมาน เลาะไปนำกันอีกเด้อจ้า หาเห็ดไคเห็ดเพาะพี่น้อง เห็นเห็ดหยังเอาเบิดพี่น้อง แต่ว่า อ้าว นี่นะดอกนี่ก็น้องนิด นี่ดอกนี่ ข่อยเห็นนี่ บ่อยากพลาดเลยนะ เข้ามาทีแรกอะ นี่ นั่นๆๆ
มันบังแล้วก็มัน
นั่น นั่น จูมปูหลู นั่น เอาไปอีกแล้วพี่น้อง พอดีแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย นั่นดอกนี่ นั่น โดนกันไปอีกแล้ว โอ้ เห็ดไคพี่น้องอันนี้ เก็บเห็ดไคพี่น้อง นำน้องนิดเด้อจ้า เห็ดไค เห็ดไค มีแต่ดอกตุ้มๆพี่น้อง โอ้ สองตูมเลย หมานพี่น้อง หมานมานี่ เลาะไปนำกันอีกเด้อจ้า อ๋อ น้องนิดพ้ออีกแล้วพี่น้อง
แม่น อ๋อ
เป็นแปนเลย
แนมเข้ามาก็เห็นเลยป้าลุงเอ้ย
ป๊าด เห็ดไค เฮาสิได้จี่เห็ดไคป่นอีกแล้วมื้อนี้
แม่น นี่อีกสองอัน
ฮะ จูมอีกสองจูม เลาะไปนำกันอีกพี่น้อง มันๆ มื้อนี้มันๆ แต่เก่าโพนตัวนั้นมันก็เคยออก จูมอีกสองจูมกับบานบานหนึ่ง
แม่น
มันๆพี่น้องเอ้ย หาเห็ดไคก่อน หาเห็ดเพาะแล้วขนาด นั่น โดนอีกแล้ว
น้อยเด้
เอาเลย จูมจำ พอดีกินแซ่บ ถ้ามื้ออื่นหาเฮาบ่ได้มากะ บ่เรือบ่รอ
ใช่หรือเปล่า
เห็ดอะไรยัง แม่นเห็ดไข่ เห็ดไข่น้อยพี่น้อง เราไปนำกันอีกพี่น้องมันๆเบิ่งดูโพนตัวน่ะ
มันจะไหน
นู่นน่ะข้างหลัง พี่น้อง น้องเน็ตพ่ออีกแล้ว จุ่มบักใหญ่
นี่
โห
งามอะไร
นั่นจุ่ม ออกตามโพนพี่น้อย ว้าสองจุ่ม
แม่
สองจุ่มเลยพี่น้อง เราไปนำกันอีกพี่น้องว้าดมวนมวนมวนหาเห็ดไข่ อ้อมเบิ่งตรงนี้ด้วย อ้อมโพนไปเลยบัด เห็นบ่
บ่มี
บ่มีจ้ะ เราไปนำกันอีกพี่น้องแถวนี้ฮะ
แดง
ฮะ
แดง
เอาละแถวนี้หาแล้วนี่
ยัง
อ้าวยัง
บ่
เห็ดแดง
ได้เห็ดแดง
เอาละ เราไปกันอีกพี่น้องมันๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเจอแล้วพี่น้อง เอาน้องนิดกระตาอ่ะ ใส่กระตาเลยใส่กระตาเลย
นี่
สอง
มามา
สองแล้วจ้า
นี่ป๊าดดอกงามๆเลย
สาม
สาม
สี่
อันนี้เจาะมัน
นี่ไง
เนี่ย
ป๊าดแม่น ป๊าดพี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลย
เป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง นั่นน่ะตุ้มบ่ ตูม ดอกนี่แห้งใหญ่
ป๊าด ป๊าด ป๊าด
อื้อหือ เฮาบ่ได้มาสองมื้อ เลย <coughs> เจ้ามันสิเฒ่าอื้อหือ โพดโพ หมู่เดียว
หมู่เดียว
จักดอกหกดอก ป๊าดพี่น้อง เจอสอง
สองเลย
ป๊า สองนั่นดอกนั่น ดอกนั่น
ตูมกัน
นั่นตูมคือกันอีก อื้อหือพี่น้องเอ้ยหมานพี่น้องหมาน
สามสามไอ้น้อง
สามไอ้น้องอ๋อสันน้องเน็ต
น้องคิดน้องนิดบ่าวมิดอันนี้
<laughs> สามไอ้น้องอ๋อสันน้องเน็ต
สามไอ้น้อง
เออโอ้ยเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยเห็ดว้ายนี่ดอกนี่น้องนิด โอ้โห อันนี้บ่าวต้า
อันนี้บ่าวต้า <laughs> บ่าวต้าจนบานเลยบ่าวต้าเนี่ย
โพดโพเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย มันคักพี่น้องป้าสิเครื่องกระตาเฮาแล้ว
สี่ ไอ้น้อง
โอ้ สิเครื่องกระตาเฮาแล้วพี่น้อง
แม่น
ป้าตัวเลาะไปนำกันเลาะไปนำกันพี่น้องจ๋า มันคักอีหลี
มันเฮ็ดไข่
มันแป้นเนาะ มันแป้นเลาะไปก็เห็นเลยพี่น้องขาวภูพึ่งวึ่ง
เนี่ยเขี่ยเลย
แม่น
เห็นเลยขาวนี่ได้
ป้านั่น
เฮ็ดหยังวะ
เจออีกแล้ว
บ่แม่นเฮ็ดดินน่ะนี่
เห็ดดิน เห็ดดินดอกใหญ่
แม่น
ธรรมชาติแห่งบ้านนาพี่น้อง เต็มไปด้วยเห็ด
หยังเฮ็ดหยัง
เต็มไปด้วยเห็ดหอนเห็ดแดง
เฮ็ดแดงคือสิสมบ่
นี่ เห็ดแดง
สีขาว
สีสวยงาม
สีสม
พี่น้อง
สีสมแสง
ม่วนคักพี่น้องมาเจอเห็ดไข่
แม่น เมาเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย
บ้านหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เลาะไปนำกันอีกพี่น้อง มาเจอเห็ดไข่มันคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องนี่จนตาสวด ป๊าดดูสิ
หลายผลหลายโพ
แม่น
เรียนกันอยู่ ที่ดอกง่าย
แม่น จื่อไว้เด้อน้องนิด ถ้าถามมาหากับหมู่แม่บ่มานะ นี่คือเห็ดอะไรเอ่ย ดูนำกันสิ หมู่นะ มาเก็บกับหมู่นะแม่บ่มานำนะ บ่ได้เคยเก็บ เลาะเบิ่งเลาะ เลาะหา มันสิมี มันบ่ยากสิไปเลาะ บ่ดาวเคยเก็บเขาก็ย่างใส่ย่างใส่เลาะไปเบิ่งโพนนะก่อน เจออีกแล้วพี่น้อง
เจอแล้วเจอแล้ว นี่จ้า
บังใบตอง ตูมอีกแล้ว
ตูม
แต่เก่ามันสิออกเวียนไปข้างนั้นนำ
นี่ เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนว่าซั่น บ่มี
นี่ ทำไมไม่
พี่น้องน้องนี่ทิ่มกระตุกน้ำใส่เลย
โอ๊ย บ่งยังอันนี้นะ
บงกือ
เออบ่งอันนี้นะ
ขาบางยาว
โอ๊ยขายาวอีหลี
โพดโพ โพดโพขาพี่น้อง เลาะเลียบบางคางนะดู นั่นแถวนะมันก็เคยออกนะ แถวหาจิกอันนั้นแม่ตุกน้ำจ้ะนะ โอ้ลืมมาตุกน้ำบาด เลาะไปน้องกันพี่น้องเอ้ยวางนี่ก็เคยออกอยู่แถวนี่ เดี๋ยวเบียนไปข้างนะก่อนพี่น้อง น้องเนี่ยเจออีกเลยขายาวอีกเลยพี่น้อง
มีดอกน้อยขึ้นมานำ
ดอกน้อยขึ้นมานำสองดอกไปเลย
ที่แรกเห็นดอกเดียว
เช็ดออกนะ
ฮะ
เช็ดออกนะขี้ดิน
เช็ดจะใช่ปะ
เช็ดใส่ใบไม้นะ
นี่
ตัดออกขามัน เราไปนำกันอีกพี่น้องมันๆแต่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยมานี่ โพดโพคักพี่น้อง เห็ดไข่ออกหลายพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่นะใส่เบิ่ง โอ้ โห นี่ก็เห็ดไข่ แน่โหพี่น้องเอ้ย ปาดโพดโพพี่น้อง โพดโพพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่เฮา เอาไปนักกันอีกพี่น้องจ้ามันๆจ้า จักแล้ว น้องเฮ็ดยางก่อนนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยัง น่าจะเฮ็ดเพิงบ้านบ่
สองขาวบ่อย
ใช่
นี่เด้ ตูมจ้า
เออแม่นเฮ็ดเพิงขาว เฮ็ดเพิงขาว
ก็จ้าอ่ะ
เราไปนักกันอีกพี่น้องมันๆพี่น้อง หาเฮ็ดยามเช้าพี่น้อง วันนี้ก็ได้บากหลายแล้วเครื่องกระตาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็เลาะไปเรื่อยๆจนพูแหละ จักหน่อยก็สิได้กลับพี่น้องเลาะขึ้นเลาะขึ้นก็ฮอดรถเฮาก็กลับเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเลาะไปนำกันนะพี่น้องจ้า น้องเฮาก็สิได้กลับกันเลยพี่น้องเอ้ย ความ
มาได้มาได้
หัวไปนี่ก็ฮอดทางเมื่อเลยพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็ได้พี่น้อง เครื่องกระตาเลย แต่เฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่บักใหญ่พอ เนื้อจีป่น
แม่นบ่เฮ็ดไข่เนี่ย
แม่นเฮ็ดไข่เขียว
อืม
หมูบางใหญ่บางใหญ่เน่าก็เป็นทะเลดอกโอ้ยมาบ่ได้มาวัน
บ่แม่นเฮ็ดอันเฮ็ดหลังเขียวก็ต้องว่า
ช่วง แม่นเฮ็ดไข่เขียว บ่ได้มาช่วงเสมอเน่าทิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เราเมื่อนำกันพี่น้องจ้าเมื่อจีเฮ็ดไข่ป่นพี่น้องเอ้ย
นี่
เมื่อนำกันนะจ้า FC ทุกท่านทุกผู้ทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เฮาก็สิได้เมื่อกันแล้วแม่ต้าก็ได้เฮ็ดเครื่องกระตาพี่น้องเอ้ยมากับน้องเน็ตสองคนเฮาก็สิได้กลับแล้วเฮาก็สิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องจ้าอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆช่องของแม่ต้าเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ช่องน้องเม็ดช่องเบาตานำพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้าบ๊ายบาย